สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมเลขวิ่ง 2 ตัวมาตัวอีกแล้วครับ วันที่ 16 มีนาคมครับ สำหรับวันที่ 1 ก็เข้าไปที่ 9 ครับ เลขเด่นของเราเข้าไปที่ 9 ครับ เลขจับคู่บ่ถืกได้พี่น้อง เลขจับคู่ไม่ถูกครับ จับคู่ไม่เข้าวันนี้เลขเด่นเข้าครับ เข้าไปที่ 9 ครับ 2 สูตรตรงกันครับ เด่นไปที่ 9 เลขจับคู่บ่ถืกครับ ออก 79 ครับ ออกเลขล่างครับ เลขบนล่างครับ เลขมาบนล่างครับ จับคู่ให้ 98 99 92 982 มันมาออก 79 ครับ เข้าไปที่ 9 ครับ เลขเด่น 9 ครับ เป็นแค่แนวทางครับ บอกว่าให้เลขพี่น้องเอาไปใส่ของเลขพี่น้องครับ คันพี่น้องมีเลขเด็ดๆครับ เลขวิ่ง 2 ตัวมาตัวครับ มาแน่นอนครับ ตามกันต่อครับวันที่ 16 มีนาคมครับ สูตรที่ 1 ได้ 6 ได้ 6 กับ 7 สูตรที่ 2 ได้ 9 กับ 0 ครับ วิ่งบนล่างเหมือนเดิมครับ งวดนี้เลขไม่ชนกันครับ วันที่ 16 นี้เลขไม่ชนกันครับ สูตรที่ 1 6 กับ 7 สูตรที่ 2 ได้ 9 กับ 0 ครับ จับคู่ก็จะได้ 96 97 06 07 67 ตัวกันครับ กับ 90 เป็นตัวกันครับ 67 ตัวรอง 90 ตัวรองครับ ตัวเด่นอยู่ที่ 96 97 06 07 เป็นแค่แนวทางครับ บนล่างเหมือนเดิมครับพี่น้อง ให้พี่น้องเอาไปใส่เลขพี่น้องเด้อที่มีอยู่ในใจครับ เลข 2 ตัวมาตัวนี้มาแน่นอนครับ เลขวิ่งบนล่างครับ สูตรที่ 2 ได้ 9 กับ 0 สูตรที่ 1 ได้ 6 กับ 7 งวดที่แล้วมันได้ 9 ตัวเดียวครับ นี่ได้ 8 กับ 9 อันนี้ได้ 9 กับ 2 มันเด่นไปที่ 9 2 สูตรชนกันครับ แต่เลขจับคู่ไม่เข้าครับ เข้าไปที่ 9 เป็นเลขเด่นที่ 9 งวดนี้ตัวเด่นไม่ชนกันครับ จับคู่ใส่กันวินใส่กัน ถ้าพี่น้องเห็นว่าสูตรของพี่น้องมีตัวใดเด็ดๆ เอามาใส่เลยครับ จับคู่ให้ก็มี 96 97 06 07 67 กับ 90 นี่เป็นตัวรองนะพี่น้อง ตัวรอง ตัวกันไว้ เป็นตัวกัน 4คู่เป็นตัวเด่นเลยครับงวดนี้เพราะว่ามันบ่ชนกันครับ สูตร2สูตรไม่ชนกันเหมือนกับวันที่1วันที่1มันชนกันครับเอาง่ายครับตัวนี้ครับเอาไปเฮ็ดเลขวิ่งเลยครับ วิ่ง9ตัวเดียวครับวันที่1แต่วันที่16มีนานี้มันจะได้วิ่งทั้ง4ตัวเลยครับเพราะว่ามันไม่ชนกันครับ ก็เลยจับคู่ใส่กันเลยพี่น้อง เมื่อพี่น้องมีเลขพี่น้องเด็ดๆหาอาจารย์ดังๆมาใส่ครับ มักตัวใด ก็เอาไปวิ่งใส่กันเลยครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ไม่สนับสนุนการเล่นพนันใดๆทั้งสิ้นครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบ2ใบครับพี่น้อง มาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ